กลับมาพบกับ Kerng Channel อีกแล้วนะคะ อี พี นี้เป็นตราบแผ่นดินกลบหน้า อี พี ที่ แปด ค่ะ เชิญรับฟังได้เลยนะคะ ผู้เป็นนายคงเพิ่งมาถึงเช่นกัน เพราะยังไม่ได้ถอดแม้รองเท้าบูท ถ้วยชาบนโต๊ะข้างๆ ควันกลุ่น ผ้าห่มสีเขียวม่วงลดลงมาคลุมไหล่ ตามองเจ้าตัวสูงที่ผ่านประตูเข้ามายืนทื่อ เฉย ไม่ลดตัวลงนั่งแปะ แบบเจ้าบอร่ายามเข้าพบ นั่ง คำสั่งหงุดหงิด เพราะต้องเชื้อเชิญเสียทุกที นอเกณฑ์ก้าวเข้ามา ดูราวท่าไม่เกรงใจคงนั่งบนเก้าอี้เสียเช่นกัน หากกระนั้นถ้านั่งขัดสมาธิจะตัวตรงเสมอ มันทำราว มันก็เป็นเจ้าเป็นนาย เจ้ามีปัญหา เมา คำตอบสวนทันควัน แม้จะฟังสุภาพ เจ้าบอราต่างหากมีปัญหา เจ้า คราวนี้เสียงลงหนัก ความผิดของเจ้าบอราเป็นหน้าที่เราจะต้องพิจารณา แต่การต่อสู้กับหัวหน้าคนงานเป็นความผิด การที่ผู้จ้ายยืนดูผู้หญิงถูกทำร้าย เป็นความผิดหรือความถูก คำถามมันกวนโมโห เจ้าต้องฟังเรา มิใช่มาตั้งคำถามเรา เสียงใสบอกเรียบเย็นเจ้าคนตัวโตถอนใจให้ได้ยิน แล้วก็นิ่ง ถ้าไม่ขาดแคลนคนงาน ควรจะต้องไล่มันออก นอกจากเก็บใบชา เจ๋าเคยทำงานในโรงงานหรือไม่ เคย คำตอบสั้น ไม่อธิบายอะไรทั้งสิ้น เคยทำอะไรบ้าง ทุกอย่าง ฟังมันคำตอบดุจราวเกรงว่าจะเปลืองน้ำลาย ทุกอย่างมันอะไรบ้าง คนเป็นนายดุ เจ้าอธิบายมาสิ ให้แต่ตอบไม่ให้ถาม ถ้าอยากรู้อะไรก็ต้องถาม เจ้าตัวโตมันโง่ เซ่อ หรือมันยอกย้อนก็ยากจะรู้ เอาละ ถ้าเจ๋าเคยทำทุกอย่าง ก็ไปทำงานทุกอย่างในโรงงาน ไม่ต้องออกไปไร่ คนเป็นนายหันขวับ หัวเล็กๆผลุบโผล่อยู่ข้างประตู ใคร คนเป็นนายหันขวับ คำถามบอกชัด อารมณ์เสียหนักขึ้น อายคอยยื่นหน้าเข้ามา พยายามยิ้มให้กว้างไว้ ดีแล้วเข้ามานี่ อาม คนถูกเรียกชื่อ โผล่หน้าเข้ามาให้ทันใจไว้ก่อน เตรียมน้ำร้อน จับอายซัก ตั้งแต่หัวถึงตีน เจ้าตัวเล็กทำท่าคล้ายอยากจะเผ่นแต่ไม่กล้า เมา เมา มันเอตโรลั่น หนาว หนาว เราจะยั้งดูเจ้าเอง เสียงใสทรงอำนาจมุ่งมั่น โอ้ย โอ้ย อายเริ่มโวยวาย ราวกับโดนน้ำเย็นเดี๋ยวนั้น นอเกนลุกขึ้น แต่เจ้าตัวเล็กคว้าขามาบ คอยก่อนสิ เจ้าก็ควรถูกนายยิงซัก คนถูกลากเข้าร่วมชะตากรรมส่ายหัว ถึงอย่างไรเมื่อตรู่เราก็ซุกนา แต่เจ้าซุกแค่ตา อายร้องไห้จ้า ดูเหมือนคราวนี้จะร้องจริงๆ แปลว่าระหว่างการถูกตี กระทั่งถูกเตะ อายไม่กลัว เท่าการถูกจับอาบน้ำ ใบชาสดในรถเข็น กองพะเนินเทินทึก จากกลิ่นหอม กลายเป็นค่อนข้างเหม็นเขียว ใบชาที่ผ่านการอบในขั้นต้น ครบ สิบสอง ชั่วโมง จะผ่านไปสู่หม้อเหล็กสำหรับนวด ยกเว้นชาเขียว ที่จะอบจนแห้งโดยไม่ต้องนวด นอเกนเฝ้าดูการทำงานของเครื่องจักรอยู่เงียบๆ นี่ไม่ใช่งานแต่เป็นการพักผ่อน ชีวิตแต่ละวันที่เคยผ่านไป เขาอยู่กับม้าและปืน การสู้รบไม่เคยจบสิ้น บัดนี้เขาต้องมายืนเงียบๆ ทบทวนบทบาทของตนใหม่ กองกำลังกระจัดกระจาย อาวุธถูกซ่อนไว้ตามถ้ำ ยุทธวิธีแบบนี้กระทำมาไม่รู้กี่ครั้ง เมื่อการปราบปรามหนัก เอาจริงเอาจังก็แยกกองกำลัง รอเวลามารวมกัน วนเวียนซ้ำแล้วซ้ำเล่า จริงอยู่ การปราบปรามกระทำได้ไม่สิ้นซาก แต่ความสำเร็จของเผ่านาคาก็มิเคยปรากฏ ควรที่จะต้องเปลี่ยนแปลงยุทธวิธีเสียใหม่ ลมอุ่นๆที่พัดผ่านตะแกรงเหล็ก ทำให้ใบชาระริก ชา พืชเศรษฐกิจ ไร่ชา ทำให้รัฐบาลมีรายได้มหาศาล ถ้า ถ้าเศรษฐกิจภาครัฐบาลเกิดปัญหา มือที่กอดอก กดต้นแขนแน่นเข้า ผ้าผืนยาวที่พันรัดชายโครง ทำให้เคลื่อนไหวได้โดยไม่เจ็บเสียว ชายโครง เฉียดหัวไหล่ทะลุ โชคดี แต่โชคดีจะมีสักกี่ครั้ง มากมายแห่งคนในกองกำลังโชคร้าย ที่จริงตอนนี้จะต้องต่อสู้กับเจ้าบอราก็คงลำบาก การแยกจากกันเป็นการดี เจ้าตัวร้ายเดินหน้าง้ำมาระหว่างช่องทางเดิน คงเพราะถูกซักหนัก ทำให้ผิวพรรณสะอาดสะอ้านขึ้น ชุดเก่าถูกลอกคราบทิ้ง ชุดใหม่น่าจะเอาของคนอื่นมา เพราะเสื้อและกางเกงรุ่มร่าม นอเกนมองยิ้มยิ้ม ทำให้หน้าง้ำแทบจะพับครึ่ง หันหน้าประดาคราวนี้ดูดีขึ้น อายยื่นอะไรให้ คนตัวสูงก้มลงดู ขนมน้ำตาล ค่าแหงเฮา เจ้าคนเผื่อแผ่อธิบาย คราวนี้คนเป็นเพื่อนตัวโตอดหัวเราะไม่ได้ ซักเจ๋า อาบน้ำให้ ยังได้ค่าแหงอีกเหรอ อามให้ เพราะเฮาออกแหง ลากเมน่าอาบด้วย แม่คนงามก็ไม่ชอบอาบน้ำเช่นกัน อีกครั้งที่นอเกนหัวเราะ เฮ้อ อายทำหน้าเยาะ เจ้าก็ซุกแต่นา ระวัง เราจะรับจ้างซักเจ๋า ใครจะจ้างเจ๋าล่ะ นายยิ่งสิ เจ้าคนตอบทำหน้าสะแยะใส่ ครู่นายยิ่งบ่นว่า เจ้าตัวเล็กกลิ่นน้อย ตัวใหญ่กลิ่นหนัก คนตัวใหญ่ชะงัก เจ้าตัวน้อยหัวเราะบ้าง เฮ้อ บอกแล้วว่าอย่าปะซื้อ พบเสือ อายัดเยียดค่าแหงที่เพิ่งได้มา ใส่มือเพื่อน นอเกนรับมาดู ทอฟฟี่ คำนั้นเบากว่าปกติ ของนอก อามหยิบมาจากโถตองเหลืองของนาย นายยิ่งมีเยอะ มือใหญ่กำขนมห่อกระดาษลายสีฟ้านิ่งอยู่ชั่วครู่ ราวกับครุ่นคิดอะไรบางอย่าง ท้ายสุดก็ถอนใจ เจ๋ากินเต๊อะ ขนมของเด็กไม่ใช่ผู้ใหญ่ ถ้าเด็กอร่อยปะเยอ ผู้ใหญ่ก็อร่อย อายมีน้ำใจ ไปกันเต๊อะ เฮาทำงาน ถ้าเจ๋าอยากเป็นคนดี ควรช่วยเฮาทำงาน อายแหงนมองเพื่อน ช่วยอีสังล่ะ ก็ยืนด้วยกัน เครื่องจักรมันทำงานของมัน เราดูแค่ให้มันทำงานไม่ยาก เจ้าตัวเล็กพยักเหงือกงัก จากนั้นก็ยืนกอดอกเลียนท่าไม่ผิดนาเคน เพียงบ่ายจัดหมอกก็เริ่มโรยตัวลง ดวงอาทิตย์เห็นแค่วงกลมสีซีด คนตัวโตพับผ้าห่มทบครึ่ง ก่อนพันตัวให้เจ้าตัวเล็ก เครื่องแต่งกายตัวเอง เหลือแต่ชุดผ้าฝ้ายสีเข้มเกือบดำ เจ้าตัวเล็กมีกระใจเอ่ยถาม หนาวบ่ นอเกณฑ์วางมือลงบนบ่ามัน ใครจะนึก เพื่อนเหลือแค่เจ้าตัวน้อย เพื่อนอีกคนร่วงระหว่างการเตลิดหนี ท่ามกลางห่ากระสุน ไป เสียงร้องสั่ง อย่าห่วงเฮา คนบนหลังม้าละล้าละลัง คนหมอบกระแตบนดินบอกย้ำ เฮาจะยิงกันไว้ เจ้าเร่งไป เฮาไปบ่ไหวแล้ว เสียงปืนถี่ยิบ เป็นครั้งแรกในชีวิตที่นอเกนละทิ้งเพื่อน มือใหญ่บีบไหล่เจ้าตัวเล็กรุนแรง โอ้ยเป็นอีสัง เมา คำตอบพึมพำสะท้านในหัวใจ ทั้งสองเดินลัดเลาะลงสู่กระท่อมหลังสุดท้าย เสียงอายถามประหลาดใจเมื่อไปถึง เจ้าเลือกที่นี่เป็นคอกนอนหรือ ฮือ นอเกณฑ์รับคำในลำคอ แต่ดวงตาพิจารณาประตูที่เปิดค้างไว้ เส้นด้ายเล็กๆที่ดึงจากผ้าห่ม ผูกโยงสองข้าง บานประตูเปิดอ้าหลุดหาย ใครเข้ามาระหว่างไม่อยู่ เจ้าตัวเดินไปหยุดระหว่างช่องทางเข้า มองเข้าไปภายใน ที่แม้จะมืดสลัว แต่คนตาคมค่อนข้างเห็นในความมืดได้ดี มุมห้อง เป้ยังโยนทิ้งไว้อย่างไม่ใยดี ทว่าของในเป้ ความจริงห่อหุ้มไว้อย่างระมัดระวัง ฝังไว้ข้างก้อนหินหน้ากระท่อม มกหญ้าใหม่สดวางอยู่ข้างเป้ นอเกณฑ์ขมวดคิ้ว แต่ก็โล่งอก แม่คนสวยไม่ชอบอาบน้ำแอบเข้ามา ข้างในเป็นยังไง คนตัวโตเบี่ยงทางให้อาย ที่ก้มตัวมองตั้งแต่พื้นยันหลังคาโว เนกจาเอ้ย มันทำเสียงเลียนแบบนางลือหอม มานอนยังกับ เจ้าตัวดีหยุดปากแลบลิ้นก่อนหลุดคำ มา ออกมา เท่ากับที่คนตัวสูงกว่า ยกมือเตรียมเขกหัว แล้วเจ๋าล่ะนอนตี้ใด ได้ทั้งนั้น คอกนอนที่เฮือนไฟ ที่ครัวไฟ เจ้าตัวน้อยคงสัญจรไปเรื่อยๆ อาจเป็นเพราะไม่มีผู้ปกครอง หรือมันไม่ยอมให้ใครปกครองก็ได้ เฮาอยู่กับเจ้านะ มันย้ายตัวเองมาร่วมกระท่อมด้วยเสียเลย ฮึม แต่ต้องช่วยกันหาตองโก้มาคลุมหลังคา เจ้าตัวร้ายจอมขี้เกียจ เกือบบอกเมา ไม่ ทว่ามันนึกได้ คนดีต้องทำงาน มันชักไม่ค่อยอยากเป็นคนดีเท่าไหร่ แต่มันก็เพิ่งจะมีเพื่อน ไม่ช่วยเพื่อน จะไปช่วยหมา หมาที่ไหน เอาวะ แถวนี้ตองโก้ ใบตาลมีถมถืดไป เจ้าตัวเล็กหันกลับไปยังแท่นหิน ปีนขึ้นไปนั่งชะเง้อ มองทิวทัศน์เบื้องล่าง ตรงนี้ดีเห็นหมดเลย คนตัวโตยืนพิงก้อนหิน แลกวาดไปทั่ว เส้นทางที่วกวนคล้ายริบบิ้น ทบไปมา ทำให้ภาพปรากฏแล้วหายลับ ดูเหมือนจะมีรถขึ้นมา เย็นย่ำหมอกจัดอันตราย เส้นทางนี้คงไม่มีใครขึ้นมาหรอกนะ แสงวับแวบปรากฏแล้วก็หาย แล้วก็เห็นอีก นาเคนบอกตัวเองได้ แน่แล้วมีรถขึ้นมา ทว่าเจ้าตัวก็ไม่ปริปากพูดสักคำ เส้นทางวกวนขึ้นมา ถึงจุดสูงสุดคือที่ไร่ ถึงมีทางแยกลงไปทางหมู่บ้านเล็กๆบ้าง หากชาวบ้านก็ไม่ค่อยใช้รถยนต์ รถน่าจะขึ้นมาที่ไร่ ขับรถบนเขาในเวลาหมอกเริ่มลงหนัก ใครๆย่อมรู้ว่าไม่ควรทำ อายเริ่มงัดอาหารที่ฉกจากครัวมาเรียง เจ้าตัวร้ายฉลาดพอที่จะบอกคู่หูที่เพิ่งคบค้าชั่ววัน อย่าเข้าครัวเลย เดี๋ยวปะเจ้าบอร่า กลัวหรือ คำถามปนหัวเราะ บอกกลัวไอ้บอร่า คราวนี้คำเรียกดังชัดเจน เพราะเจ้าคนชอบรังแกไม่ได้อยู่ใกล้ กลัวเฮือนครัวทลาย นางลือหอมจะด่าเป็นข่าวแตก ข้าวแตก นอเกนรู้ตัวดีว่าไม่พร้อมต่อการปะทะกับใครหนักๆ แม้มองผาดเผินคนภายนอกจะไม่รู้ ปะเยอ ผู้ใหญ่จึงเชื่อละอ่อนเสียบ้าง อายหายเข้าไปในเรือนครัว มิช้าก็หอบของพรุงพรังออกมา นางลือหอมไม่มีวตี วาทีเข่าแตกหรือ เพื่อนตัวโตล้อเพื่อนตัวเล็ก อายสั่นหัว ไม่พบ คงขึ้นไปหานายยิ่งละมั้ง นอเกณฑ์ไม่ค่อยสนใจเรื่องอาหารการกิน ชีวิตที่มีแต่การต่อสู้เร่ร่อน กระทั่งรีบร้อน ทำให้หยิบฉวยอะไรได้ก็ใส่ปาก ยามหิวจัด บางทีอาหารคือผลไม้ จนเรียกล้อเลียนกันเอง กองกำลังลิง ลิง น้อยครั้งที่จะได้กินอิ่ม อร่อย น้อยครั้งที่จะได้นอนเต็มตา ยกเว้นตอนอยู่กับแม่ เจ้าน้อย เสียงเรียกอ่อนหวานเช่นนั้น มีคนเดียวในโลก และบัดนี้จะไม่มีเสียงแบบนี้อีก แสงแวบวาบ น่าจะเป็นแสงไฟหน้าของรถยนต์ ไต่ความลาดชันขึ้นมา รถขึ้นมาไร่ และแล้วก็วูบหายฉับพลัน คนยืนมองคอยดู บังต้นไม้ ไฟดับ คนคิดคาดการ ไม่มีแสงไฟขึ้นมาอีกต่อไป เสียงอายบอกกระตือรือร้น กินได้แล้ว ทว่าคนยืนแลเบื้องล่างยังกังวล หรือรถขนทหารขึ้นมาไร่ เรื่องจำได้ ว่าเขาคือใครคงไม่มี ยกเว้นคาดการเอาเอง หรือใส่ความว่ามีคนร่อนเร่พิรุธขึ้นมาอยู่ที่นี่ การกวาดล้างดำเนินรุนแรง พวกทหารอาจจะสันนิษฐานได้ว่าเป็นคนเร่ร่อนมาจากไหน จึงเร่งมาคุม การวิวาทกับเจ้าบอราไม่เป็นผลดี มันเป็นหัวหน้าคนงาน ฉะนั้นอาจจะให้ใครคนใดคนหนึ่งไปแจ้งทหาร มันอาจใส่ความ แต่ก็เป็นความจริงเสียอีก ทหารจะจอดรถไว้ไกล แล้วเดินขึ้นมาเงียบๆ นอเกนตัดสินใจฉับพลัน เฮาจะลงไปดู มีรถขึ้นมาแล้ว ไฟหายไป ฮือ เจ้าตัวเล็กชะเง้อชะแงบ้าง ไม่มีเวลาจะขุดเอาห่อปืนที่ฝังไว้ แต่ปืนสั้นพันผ้าซ่อนไว้ที่คบไม้ นอเกนคว้าห่อปืน อายกระโดดผลุงตาม ไปด้วย คอยที่นี่เตอะเดี๋ยวมา การลอบเร้นคนเดียวทำได้ง่าย แต่การพาละอ่อนไปด้วยยุ่งยาก เตอะนา มันทำซุ้มเสียงรอมชอม จะได้ช่วยกัน ที่ช่วยคือช่วยให้ลำบากต่างหาก ทว่าหมดเวลาจะเถียงกัน นอเกนเดินแกมวิ่ง ลัดเลาะไปตามเงาไม้ มีกองกำลังลิงตัวน้อย วิ่งตามหลัง ไปแลทำไม มันบ่น มันจะหาย หายไปทางตี้เธอก็ช่างปะไร เงียบอย่าพูด คนนำดุค่อยๆ แต่เอาจริง ดีหน่อยที่เจ้าลิงน้อยเชื่อฟัง มันตามติด ไม่พูด ไม่ถามต่อไป นอเกณฑ์หมายตาไว้แล้วว่า แสงไฟหน้าของรถหายไปตรงไหน ถ้าทหารขึ้นมา ก็คงเดินขึ้นมาตามถนน เขาจึงเลาะเลียบข้างถนน กันการปะทะกัน การเดินขึ้นจะช้ากว่าการเดินลง เงียบ ไม่มีเสียงอะไร นอเกนแนบหูกับพื้นดิน เพราะการเดินต้องมีเสียง ยิ่งทหารแต่งเครื่องแบบบรรทุกทั้งปืน จะฝีเท้าหนักกว่าปกติ การจับเสียง แม้กระทั่งคำนวณจำนวนคน กองกำลังทุกคนทำได้ ทว่าเงียบอีก ไม่มีเสียงอะไรเลย หากชอบพอดคาสต์นี้ช่วยกดไลค์ และกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยค่ะ ท่านที่กดแล้วขอบคุณมากนะคะ พบกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ